Hello everyone. นี่ ออกมาเดิน รับบรรยากาศข้างนอก ที่นี่ประเทศฟินแลนด์ ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายๆ บ่ายสามโมงกว่าๆ โอ้วันนี้รู้สึก จะมืดๆเนี่ย อากาศแบบนี้ อากาศแบบนี้หิมะจะตกอีกแล้วนะ หิมะจะตกก็ ถ้าหิมะตกก็จะเดิน ไปไหนมาไหนลำบากแล้วหิมะมันเข้าหูเข้าตา มองทางก็ไม่สะดวก ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันเดินง่าย มันโล่ง ถึงจะยังไงหน้าหนาวหน้าฝนตก ที่เนี่ย เขาก็ออกกัน ฝนตกก็ออก กางร่ม ก็จะไม่เหมือน บ้านเราจะไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยน่ะฝนตกจะไม่ค่อยมีคนออกไปไหน แต่ที่เนี่ยฝนตกเขาก็ออกกัน ฝนตกก็กางร่มออกกัน ถ้าเป็นบ้านเราก็ไม่ค่อยจะออกจากบ้านถ้าฝนตก ที่นี่ออกตลอด และความปลอดภัยก็มีเยอะกว่าเมืองไทยบ้านเราอีก การเดินการขับรถมีมารยาทเขาจะทำตามกฎจริงๆ เพราะว่ากฎบ้านเมืองเขามันแข็งแรง ไม่มีการว่าเออ เป็นพี่เป็นน้องไม่มีการว่าปล่อยกฎหมายคือกฎหมาย ปรับคือปรับ แต่เขาก็ตามทำตามกฎ จริงๆรักษากฎ จะไม่มีไต่ตรงไต่โต๊ะเหมือนเมืองไทย ไม่มี ไม่มีใต้โต๊ะ จับ จับเลยถ้าผิดกฎ ไม่ว่าจะกฎไหน อู้หนุนรถไฟ บ้านยายก็อยู่ข้างสถานีรถไฟ กำลังจะเดินไปเซเว่น วันนี้จะไปซื้อลอตโต้ ลอตโต้เอโรแจ็คพอต เหมือนกับอ่าน้องอ้อยคนโคราชเขาถูกกันน่ะ วันนี้จะมี จะออกทุกวันอังคารกับวันศุกร์ ไม่รู้ได้กี่ล้านร้อยกว่าล้าน อาทิตย์ที่แล้วได้ร้อยยี่สิบกว่าล้านบวกลบคูณหารก็เพิ่มโบนุงโบนัสได้ก็ เกือบสอง เกือบสองร้อยล้านยูโร แต่ถ้าไม่มีงวดไหนไม่มีใครถูกเลยเขาก็จะ เพิ่ม ทวีคูณให้อีก ถ้างวดไหนมีคนถูกก็จะมาเริ่มต้นใหม่ ก็จะบวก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 ให้
Tämä puoli kuulu, joka jäi maksamatta.
เขาก็จะบวกเพิ่มรางวัลให้ ใครโชคดีก็ว่ากันไป มี บวกกี่คนถ้าคนถูกเยอะเขาก็จะมาหารกัน ถ้าถูกเต็มรางวัลที่หนึ่ง ถ้างวดไหนงวดไหนมีคนถูกเยอะก็ต้องมาหารกัน จะไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งใครถูกก็จัดไปหกล้านก็คือหกล้าน สามสิบล้านก็คือสามสิบล้านไป แต่ที่เนี้ยถ้าถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งหมดทุกทุกตัว ถูกกี่คนกี่คนก็มาหารกันเออ อืมก็มาหารกัน ถ้างวดไหนฟุกฟุกถูกคนเดียวนะก็รับไปคนเดียวเลยเต็มเต็ม นะมันเป็นอย่างนี้ แถว แถวละสองยูโรแล้วแต่เราจะเอากี่แถวกี่แถว สองแถวสามแถวยายก็เสี่ยง งวดละแถวเอ้ยสี่แถว เสี่ยงโชคเอาไว้เผื่อ มีโชคมีลาภกับเขาบ้างเผื่อเขาเรียกอะไรเทวดาจัดสรรให้ ถึงรอบเธอแล้วนะนางสุทินโอ้โห <laughs> ก็ไม่แน่ อะไรอะไรมันก็ไม่ไม่แน่ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนี่ย ประเทศฟินแลนด์ช่วงหน้าหนาว เป็นแบบนี้ ยายก็อยู่ข้างสถานีรถไฟ คือไปไหนไปไหน เดินทางสะดวก เอ่อ ก็เหมือนที่ว่าเข้ากรุงเทพอะไรประมาณนี้ขับ เอ่อ นั่งรถสามสิบนาที นั่งรถไฟ สามสิบนาทีก็ถึงกรุงเทพ <laughs> เข้าไปเดินเที่ยว ในกรุงเทพ เมื่อก่อนอยู่ต่างจังหวัดก็จะใช้รถส่วนตัว แต่ตอนนี้อยู่ในเมืองแล้วรถส่วนตัวก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าการมีรถมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีรถแล้วจบ ต้องเสียค่าจอดค่านู่นค่านี่จิปาถะ โอ้ยหลายอย่างหลายแนว จึงไม่อยากมีภาระเพิ่ม <laughs> เสียค่าจอดเสียค่าถนน สถานีรถไฟ ก็เลยย้ายมาอยู่ข้างสถานีรถไฟ เพราะว่าลูกๆหลานโตกันหมดแล้ว เขาก็แยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว ยายก็อยู่คนเดียว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้รถ เมื่อก่อนก็ใช้ลูกยังเล็กๆอยู่ ต้องส่งลูกไปโรงเรียน ส่งนู่นส่งนี่ แต่เดี๋ยวนี้ลูกโตหมดแล้ว มีครอบครัวกันหมดแล้ว หลานเหลนหลนเขาก็แยกย้ายกันหมดแล้ว ก็อยู่คนเดียว มิฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเอาภาระ ภาระเพิ่ม สบายสบาย อืมเดี๋ยวอีกสามปีก็จะเกษียณละ <laughs> สามปีสี่ปี เกษียณตอนนี้ก็เหมือนเกษียณนั่นแหละ เพราะว่า อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าเราทำงานเสียภาษีเปิดธุรกิจมา ตั้งแต่มาอยู่ฟินแลนด์ใหม่ๆ เสียภาษีตลอด เปิดธุรกิจมาตลอด ไม่เคยเป็นลูกจ้างใคร ไม่เคยไปทำงานประจำ มาก็เรียนรู้เปิดธุรกิจเป็นของตัวเองเลย ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วคือ เหนื่อยแล้วเบื่อแล้ว มันอยู่ตัวแล้ว ไม่ได้มีภาระอะไรแล้วก็เลยอยากอยู่นิ่งๆเฉยๆอืม โอเค คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ รถไฟรถด่วน รถไฟ อันนี้รถจะวิ่งแค่ในเมือง แค่ในเมือง เข้ารับในเมือง ไลฟ์สดนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า